ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคค่ะ มื้อนี้แอดจะพาไปติดตามตัวเลขแนวทางของปู่ไชยวานค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปู่ไชยวานเพิ่นส่งข้อความมาบอกแอดแล้วนะคะท่านผู้ชมไปชมนำกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับปู่ไชยวานเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วปู่ให้บนวิ่ง4มี4884แล้วก็63แล้วก็83นะคะท่านผู้ชมคะซึ่งเลขบนก็ออก308นะคะก็ถือว่าเข้าทั้ง8ทั้ง3กับท่านผู้ชมแต่เพียงแต่ว่ามันบ่มี0แค่นั้นเองนะคะสำหรับเลขล่างปู่ก็ให้วิ่ง3ปู่ให้เลข2ตัวมากก็คือ63 03 23เข้าครับท่านผู้ชมค่ะเพราะว่า03จังได๋เฮาก็ต้องกลับอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะวิ่ง3ก็เข้า0330ก็เข้านี่คือตัวเลขแนวทางที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมค่ะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันว่าปู่เข้างวดที่แล้วเฮาสิรอสายหยังเนาะค่ะปู่ก็ส่งมาให้แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะปู่ส่งมาให้ต่องวดเลยแอดเพิ่งมีเวลาได้ลงมือนี้เนาะค่ะเนาะก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมที่เป็น FC ของปู่ไชยวานที่คอยติดตามคอยถ้าเอาแนวทางไปเสี่ยงซื้อเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแอดจะลงให้มึงตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของปู่ไชยวานเนาะค่ะเนาะปู่ไชยวานนี่คือลายมือเพิ่นเองเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะที่เพิ่นส่งมาให้แอดเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าให้วิ่งบนที่3นะคะแล้วก็ให้เลข3ตัวมาเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ263 173นะคะอันนี้คือแนวทางบนปู่ไชยวานนะคะเพิ่นให้วิ่งที่3เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะส่วนล่างนะคะล่างปู่ให้วิ่ง1ซึ่งตรงกันหลายสำนักอยู่ด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะวิ่งที่1ก็มี2 1 6 1 7 1 9 1ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกลับนะคะเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นให้ล่างวิ่ง3 03มันออก30นะคะท่านผู้ชมค่ะก็คอยท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะคะก็คอยใส่วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะทางช่องเฮาเป็นเพียงแนวทางสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชมได้เอาตัวเลขแนวทางไปเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะบ่ได้สนับสนุนให้ท่านผู้ชมไปเล่นการพนันอื่นๆใดๆทั้งสิ้นนะคะขอให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาได้คัดกรองได้เฮ็ดการบ้านไปเสี่ยงซื้อเอามันเน้นๆหนักๆเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อเป็นแนวทางของหลวงปู่ไชยวานที่บ่เคยพลาดนะคะถ้าเพิ่นบ่มั่นใจเพิ่นจะบ่ส่งมาหลวงปู่ถ้าเพิ่นมั่นใจเพิ่นสิส่งมาทางไลน์ให้แอดเลยนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านได้มั่นใจในตัวเลขของหลวงปู่ซึ่งงวดที่แล้วก็เข้าแล้วงวดนี้ก็เข้าคือเก่านะคะท่านผู้ชมคะแต่ขอให้ท่านผู้ชมได้กลับตัวด้วยนะคะ อย่าลืมว่าล่างเป็นบนได้ บนก็เป็นล่างได้ ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะท่านผู้ชมคะ เพราะฉะนั้นเฮาก็เล่นกลับแล้วก็เล่นบนล่างไว้พร้อมนะคะท่านผู้ชม แอดก็เป็นห่วงเป็นใยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมบ่ถืกนะคะ ก็อยากให้ถืกนี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็เลยเว้าลำไรจักหน่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะคะ ที่มักที่ชอบ ก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาบ่มักบ่นี่ก็ขอให้ผ่าน แต่แอดส่วนว่าส่วนมาก ต้องมักเบิดซุคนค่ะท่านผู้ชมว่า เพราะว่ามันเป็นการเสี่ยงโชคนะคะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เราไม่ได้ซื้อเยอะเนาะท่านผู้ชมเนาะ ซื้ออิหยังเฮาก็ต้องเบิ่งกระเป๋า เฮาก็ต้องเบิ่งกำลังเงินเฮานะคะ ว่าสมควรจะซื้อเท่าใด หนักตัวใด เน้นตัวใดนะคะเนาะ บ่แม่นว่าซื้อสุ่มสี่สุ่มห้า อย่างเช่นของหลวงปู่ไชยวานนี่ หลวงปู่เคยเข้าตลอด เราก็สามารถติดตามได้ จะติดตามตัวไหนอย่างไร ท่านผู้ชมก็เน้นย้ำเอาเองนะคะ เอาไปเบิ่งประกอบอาจารย์อื่นนำพร้อมนะคะ แต่ที่แน่ๆแอดบอกว่า 1นี่ติดหลายอาจารย์อยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดน่ะมัก 7117 เด้อค่ะท่านผู้ชม ซึ่งมันไปเข้ากับหลายอาจารย์อยู่ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่าน ได้พิจารณาตัวเลขแนวทางของหลวงปู่ไชยวาน เพราะว่าหลวงปู่ไชยวานถ้าส่งมาจั่งซี้คือบ่พลาดนะคะท่านผู้ชมค่ะ งวดก่อนเพิ่นก็ให้ 03 มันก็เข้า 30 เพราะฉะนั้นงวดนี้สิเป็นบนหรือเป็นล่าง เป็นบนหรือเป็นล่างเฮาก็บ่รู้จักค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ไปเฮ็ดการบ้านจักหน่อยนะคะเนาะ เฮ็ดการบ้านประกอบอาจารย์นี่ ประกอบหลวงปู่นี่ ประกอบเซียนนั่น ประกอบเซียนนี่ มาใส่กัน เลขหลักของเพิ่นมีตัวใด อีหยังประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านได้ใช้วิจารณญาณในการรับชม ได้นำไปเป็นเฮ็ดการบ้านเนาะค่ะเนาะ นำไปคัด นำไปวิเคราะห์ ความน่าจะเป็นของตัวเลขตัวใดที่เข้าหรือบ่เข้าประมาณนี้นะคะ ก็เอกเก่งทุกคนอยู่ดอกแอดว่านะคะท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ฝึกสมอง ได้ฝึกวิทยายุทธมาตลอดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ซึ่งข้อสอบบางทีมันก็อาจจะยากกับเฮา บางทีมันก็อาจจะง่ายกับเฮา บางทีก็คิดบ่ออก บางทีก็คิดออกง่าย อิหยังประมาณนี้ เป็นข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์นะคะท่านผู้ชมค่ะ งวดที่แล้วผู้ใดสอบผ่านก็มีกำลังใจนะคะ มีกำลังใจในการที่สิคิดตัวเลขแนวทางต่อไป ปองเลยค่ะท่านผู้ชม ถ้าถืกดูๆแฮงปองดูนะคะ ผู้ใดสอบบ่ผ่านก็อยากตั้งหลักแหน่จักหน่อย ก็อยากเว้นไว้ ก็อยากประมาณว่าสมองตื้อๆจักหน่อย สู้ๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต้องสู้ ปล่อยวาง อย่าไปหมกมุ่นกับมันคักหลาย คือประมาณว่าถ้าเราเล่นม่วนเล่นสนุก มันจะบ่เครียดนะคะ เล่นไปปล่อยไป อย่าไปเน้น อย่าไปหนักกับมันคักหลาย บ่มีผู้ใดบ่อยากได้ก็อยากได้คือกันเบิด แต่ว่าต้องเล่นให้มันเป็นนะคะท่านผู้ชมค่ะ อย่าไปซื้อเกินกำลังเจ้าของ อย่าเฮ็ดให้เจ้าของเดือดร้อน อย่าให้เดือดร้อนผู้อื่นนะคะ อย่าให้เขามาเว้าให้ เราต้องซื้อแบบมีความพินิจคิดวิเคราะห์เองนะคะท่านผู้ชมค่ะ มันจั่งบ่เบิดเงินหลายเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ แอดกะเว้าหลายยายห่างจักหน่อยค่ะท่านผู้ชมนะเพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจและได้นำตัวเลขแนวทางของปู่ไชยวานไปจับ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นี้นะคะ ซึ่งคิดว่าปู่ไชยวานกับบ่พลาดเช่นเคยแต่จะขึ้นบนลงล่างหรือไม่อย่างไร ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเองนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับงวดนี้เลขล่างเที่ยวก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เว้านอกประเด็นของหลวงปู่ไชยวานเนาะ เลขล่างเที่ยวก่อนมา2กับ3มันก็ไปที่30แต่งวดนี้มา4กับ5เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ภายใน2ตัวไปตัวหนึ่ง บางที่ก็ไป2ตัวทั้งบนทั้งล่าง บางที่ก็ไปล่างอย่างเดียว บางที่ก็ไปบนอย่างเดียว แต่ไม่มีว่าไม่เข้านะคะท่านผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นให้ท่านผู้ชมได้จำจดไว้แน่นะคะ ว่า4กับ5นี่มาตัวหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือตัวเลขแนวทางที่แอดเสริมเข้ามานิดนึงนะคะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ แอดก็ได้ไปเฮ็ดยาอยู่วัดป่าแก้วนำเขาเจ้า ปาดปานบุญใหญ่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมที่อยู่ทางไกลที่อยากได้น้ำมันหลวงปู่อุ่นที่เพิ่นเฮ็ดสืบทอดมาตั้งแต่สมัยหลวงปู่อุ่นหลาทิตธัมโมวัดป่าแก้วอำเภอสว่าง วัดป่าแก้วชุมพลอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ถ้าผู้ใดสนใจถ้าผู้ใดอยากได้ โอ้ยแอดอยากได้เด้น้ำมันคือดีคือว่าดีแท้ก็ ให้บูชาเอาเนาะค่ะเนาะ คันสิเอาไปฟรีๆมันเป็นกรรม เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดคัก ก็บูชาเอา เพิ่นบ่ได้ว่าเท่าใด จั่งบูชา แอดสิไปบูชากับเจ้าอาวาสเพิ่นให้นะคะ กับท่านผู้ชม FC ทุกท่านที่สนใจ ถ้าแอดได้ แต่ส่วนมากเพิ่นใช้ครอบครัวละขวดนะคะ ถ้าผู้ใดอยากได้ตอนนี้แอดก็มีอยู่ ถ้าอยากได้ตอนนี้นะคะ อยากได้ซื่อๆก็เสียค่าส่งเอง แอดให้ฟรีอยู่นะคะ เพราะว่าหลวงปู่เพิ่นให้มานะคะ แอดก็เอาไว้แต่พอใช้ อันนี้คือเพิ่มเติม อยากทำบุญ อยากเป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชม ได้มาแล้วก็เฮาให้ไปก็ได้บุญคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ผู้ใดที่จำเป็น ผู้ใดอยากได้ไปใช้ เป็นน้ำมันหลวงปู่ที่ใช้เกี่ยวกับบาดแผล ฝีหนองน้ำร้อนลวกไฟไหม้ เป็นแผลจั่งซี้ท่านผู้ชม ดีดีคักอีหลี ดีจนไสๆก็มาเอา นี่นะคะ ถ้าผู้ใดรู้จักหลวงปู่อุ่นหล้า วัดป่าแก้วชุมพลสิรู้จักดีว่าน้ำมันเพิ่นดีคักนะคะ มื้อนี้แอดก็ไปฟักยาไปเฮ็ดอิหยังซอยเพิ่น คนน่ะหลายคัก เดี๋ยวแอดสิลงให้เบิ่งท้ายคลิปว่าคนหลายส่ำใดนะคะ ท่านผู้ชมคะ อันนี้คือของฝากท้ายคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ๊ายบาย โชคดีทุกคนค่ะ